สิบสี่ล้านเสียงนี่คือล้มล้างไหมอ่ามีคนถามเฮ้ยแล้วสิบสี่ล้านเสียงที่เลือกมาเนี่ยนะที่มันชอบอ้างเนี่ยนะ อ่า มันจะล้มล้างด้วยไหม ล้มล้างครับไอ้มินบอกได้เลยว่าไอ้สิบสี่ล้านเสียงที่เลือกมันมาเนี่ยล้มล้างทั้งนั้นแหละ นะ ถ้าไม่ล้มล้างก็เป็นพวกไม่เต็มอ่ะนะเป็นพวกไม่เต็มเป็นพวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรเลือกตามกระแส นะ หรือไม่ก็เป็นพวกบ้องตื้อนะครับ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลือกก้าวไกล นะ ก็จะมีอยู่ผสมผสมกันไปนะครับ นะหรือไม่ก็เป็นพวกเกินเกินพวกไม่พวกไม่อยู่กับร่องกับรอยพวกเก็บกดอะไรพวกอย่างเงี้ย สิบสี่ล้านเสียงจะเต็มไปด้วยคนแบบเนี้ย นะครับแอดมินขอยกเอาคำท่านพุทธทาสมานะโพสต์บอกหน่อยนะบอกว่าเฮ้ยถ้า ประชาธิปไตยคนไม่มีจริยธรรมเนี่ยเลือกกันเนี่ยก็จะเป็นประชาธิปโกงกัน ถ้าคนบ้านะมันเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะได้อะไรอย่างนี้แหละ อืม ฉะนั้นอย่าไปหาอย่าไปหาสาระอะไรกับ ไอ้คะแนนเลือกตั้งถล่มทลายเลยครับ มันไม่ได้มีสาระอะไรเลยคนพวกนี้ นะ เออไม่บ้าก็บ้องตื้นไม่บ้องตื้นก็เพี้ยนไม่บ้องเพี้ยนไม่เพี้ยนก็ประสาทแดกไม่ประสาทแดกก็เป็นพวกเก็บกดนะ มีอยู่แค่นี้ นะครับพวกเลือกก้าวไกลมันเป็นเป็นคนมีอยู่แค่นี้แหละ นะ เออพวกเก็บกดอืมไม่เก็บกดอ่ะเออ อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะล้มล้าง นะ เออ ถ้าคนดีๆก็ไม่เลือกกันหรอกครับพรรคเนี้ย นะไม่แปลกนะยังไม่แปลกหรอกที่คน จะมาใช้ประชาธิปไตยกันเนี่ยนะ เออไม่แปลกหรอก นะครับเพราะคนประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนี้ นะมันเป็นพวกไร้จริยธรรม เออ นะครับ รู้อยู่รู้ทั้งรู้ว่ามันล้มล้างก็ยังไปเลือกมันอ่ะ อันเนี้ย ไม่ปกติเป็นพวกจิตไม่ปกติอ่ะ นะมันบอกว่าเดี๋ยวยุบก็เลือกใหม่ยุบก็เลือกใหม่เนี่ยไม่ปกติแล้ว เป็นพวกแบบสุดโต่งอ่ะเป็นพวกข้างประชาธิปไตย นะโหยหาประชาธิปไตยกูไม่ฟังอะไรทั้งนั้นกูจะเลือกกูจะเลือกกูจะเลือก นะเดี๋ยวยุบเดี๋ยวกูเลือกอีกยุบกูก็เลือกอีกเป็นอย่างนั้นเลย ให้ได้สิบสี่ล้านเสียงเดี๋ยวมีเพิ่มอีกครับเดี๋ยวคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่มันไปล้างสมองไว้เนี่ยพวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่ไอ้ธนาธรเดินสายมหาลัยต่างๆนะไปล้างสมองเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเลือกมันมาอีกอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย อาจจะเพิ่มมาอีกสักล้านสองล้าน นะเป็นบ้าเป็นบอกัน นะครับเออ นะเป็นพวกผีบ้าผีบอ นะพวกไม่เต็มพวกประสาทนะ พูดอะไรกูไม่ฟังแล้วกูจะเลือกเนี่ย นะฉะนั้นไอ้คนเลือกที่ก้าวไกลเนี่ยมันไม่ใช่คนดีหรอกครับมันเป็นคนไม่ปกติ นะคนบ้า เออใช่ไหมล่ะ คนดีๆเขาจะเลือกกันไหมล่ะ พรรคเนี่ย นะคนรักชาติรักบ้านรักเมืองรักสถาบันก็จะไปเลือกกันไหม หืม นะต้องต้องเป็นคนพวกแบบสติไม่ค่อยเต็มอะนะครับมันก็จะได้ประชาธิปไตยแบบนี้แหละนะ เออก็ปล่อยเข้าไปอยากเลือกก็ปล่อยเข้าไป นะ เออเป็นบ้าเป็นประสาทนะครับ นะคนดีๆไม่เลือกนะลุงตู่เนี่ยดีนะผลงานดีผลงานเยอะแยะ ไม่เลือก เออ นะ <laughs> ถูกต้องไหมเออต้องคนประสาทต้องคนไม่เต็มอะนะครับต้องคนแบบสมองตึบอะนะ เออเอาเชิญเลือกตามสบายครับนะ สิบสี่ล้านเสียงเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มอีกนะ โอ้ย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ